ผัดหมูไม่ทันเสร็จ แก๊สก็หมด นี่พี่ทิมทำไร รดน้ำต้นไม้ เอ้า ตังค์หมด ขอโทรสั่งแก๊สสักนิด แก๊สก็ไม่มี เอาโทรศัพท์พี่ทิมโทรเลยที โทรเองไหมตังค์ รถล็อกพรือแล้วเหรอ เปลี่ยนรหัสเพอถึง จากไหนจริงอะ นี่เปลี่ยนรหัสอื่นเลยแล้ว รหัสนี้ไม่มีแล้ว กูกดไม่ได้แล้ว เปลี่ยนเรื่อยนะรหัสนี่ นี่แหละคนเจ้าชู้ นี่รหัสไหนวะ แลขี้มือดิ ตัวแสบตรงนี้ รอยขี้มืออยู่ มันหาว่ากูโม้เลย กูฉลาดหวามันลุยแหละ เฮ้ นี่แหละที่มีเบอร์ใครมัน กูโทรไปสั่งแก๊สไม่จะใส่ โทรศัพท์เองไหมตังค์ มีแล้วนะ เณรเยื้อน เณรแยด เอานี่ เอานี่ร้านแก๊ส ร้านแก๊ส มีเบอร์ร้านแก๊สกันอยู่พวกกู มันมีเบอร์ร้านแก๊สกันหรือว่ามีแต่กูนี่ร้านแก๊ส นี่โทรเลยสิ ฮัลโหล แกะ
พี่ทิม ช่วงนี้อะพี่ไม่มาหาหนูเลยนะคะ พี่รู้ไหมคะ ว่าหนูโทรไปหาพี่ตั้งหลายรอบ แต่พี่ก็ไม่ยอมรับสาย ตอนนี้ห้องพักหนูจะสิ้นเดือนแล้ว หนูไม่มีค่าห้องพักเลยค่ะพี่ พี่คะ ได้ยินที่หนูคุยไหมคะพี่ทิม พี่
เอาไปเลย เอาผ้าเอาไปเลย ใครตรงนี้ มันพรือนี่นะ มันพรือนี่ ไม่ต้องอยู่กันแล้วกัน นิสัยสันดานตัวเนี้ย สันดานมันแก้ไม่หาย เอาไปเลย เก็บผ้าเลย ย้ายไปเลย ไปอยู่ไหนไปเลย กูไม่ชอบคนสันดานตัวนี้ นิสัยตัวนี้ นิสัยมันแก้ได้ สันดานมันแก้ไม่ได้แล้ว มึงไอ้ทิม ทิมมันพรือนี่ มันพรือนี่ พี่ทำอะไรผิดนี่น้อง ถึงโยนเสื้อโยนผ้าไปแบบนี้ พันพรือน้อง แหลงกันได้ เคลียร์กันได้ บัดซี่คนไหมน้อง แหลงกันดีๆ เข้าไปแหลงกันในบ้าน แหละไรกันนะ พวกกับเมียรบกันเป็นเรื่องปกติ ผมก็รบกับไอ้ทิมมันนี่ทุกวัน น้อง พันพรือน้อง แหลงกัน เราไปเคลียร์กันในบ้าน น้องไม่พอใจอะไรพี่ เราไปแหลงกันในบ้าน มาอยู่ตรงนี้มาสี่คน คนแหละเต็มเม็ดเรา
มนมา มา ไม่อยากมาสี่คน เข้ามาในบ้านก็ได้ มาตะ แม่แก๊สหมด แต่ต้องโอนค่าห้องไปให้เด็กคือ แม่เด็กฉลาดนะ เขียนแก๊ส มึงหัวดีจริงอะ เรื่องอุบาทว์เลยฉลาดเหลี่ยมฉุบเลยนี่มึงอัน ใครไม่นาเรื่องอุบาทว์ของมึงอัน อุบาทว์เลยฉลาดนักหนา มา เข้ามาเคลียร์กันมา เคลียร์ก็เคลียร์มาตะ แล้วไอ้ยุ่ง ผัวเมียเขารบกัน มา
น้องชิมเชื่อแต่ว่าพี่ไม่มีไร คือไม่มีไรจริง น้องคิดมากไปเอง
พี่ทิมแหลงมา ฉันจะพยายามฟัง แต่แหลงแก้ตัวไรแหลงมาเลย ฉันจะพยายามฟัง เฮ้ย ฉันไม่คิดเลยนะ ว่าเบอร์แก๊สนี่ยังมีเด็กสาวที่ตนยกเป็นกันจริงๆ เนี่ยพี่ทิม สุดยอดผัวเลย ตอนนี้หาไหนไม่ได้เลย สุดยอดผัวแห่งชาติเลย เรื่องอุบาทว์แล้วฉลาดเหลี่ยมฉุบ เรื่องอุบาทว์แล้วฉลาดนักหนา ใครไม่นาเติ้นนี่ เรื่องอุบาทว์แล้วฉลาดจริงๆ
คือไม่มีไรจริง น้องคิดมากไปเอง
เฮ้ย ขอสักที ขวามา
น้องชิม